ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ การเติบโตของเนย์มาร์ย้อนกลับไปในช่วงก่อนหน้าที่ฤดูกาล 2019-2020 จะเปิดฉากขึ้น เรื่องราวที่ตกเป็นข่าวหน้าหนึ่งของสื่อกีฬาแทบทุกวัน โดยเฉพาะกับวงการฟุตบอล ก็คือเรื่องราวของเนย์มาร์ยอดดาวเตะทีมชาติบราซิล ที่ไม่ปิดบังความต้องการของตนเอง ว่าหมดใจกับปารีสแซงต์แชร์แมงและต้องการย้ายออกจากทีม โดยมีปลายทางคือการกลับไปยังบาร์เซโลนาสโมสรที่เขาเก็บเสื้อผ้าเดินออกมาเมื่อปี 2017 โดยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกที่ 222 ล้านยูโร ณ ตอนนั้นครับ เนย์มาร์ทำแทบจะทุกอย่าง ทั้งการนิ่งเฉย ไม่มารายงานตัวกับทีมก่อนเปิดซีซั่น โดยอ้างเหตุผลว่าต้องการไปออกอีเวนต์ส่วนตัวที่มีหมายกำหนดการล่วงหน้าไว้แล้ว รวมถึงท่าทีที่บ่งบอกชัดว่า เขาต้องการย้ายไปเล่นร่วมกับลิโอเนลเมสซี่ ซึ่งมีข่าวว่าทั้งสองคนได้มีการติดต่อพูดคุยกันมาตลอด แต่ทว่าในตอนนั้นครับดีลของเนย์มาร์กับบาร์เซโลนาไม่อาจจะบรรลุความต้องการของเนย์มาร์ส่วนหนึ่งก็เพราะว่านาเซอร์อันเคเลฟีเจ้าของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงได้ยืนยันว่าทีมจะไม่ขายเนย์มาร์อย่างเด็ดขาด นั่นจึงทำให้เนย์มาร์ต้องจำใจอยู่กับสโมสรแห่งเมืองปารีสต่อไป ผมต้องการย้ายทีม ผมไม่เคยปิดบังความต้องการของผม แต่เมื่อทุกอย่างไม่เกิดขึ้น ผมก็พร้อมจะทุ่มเททุกอย่างที่ผมมี เพื่อลงเล่นในสีเสื้อปารีสต่อไป และนั่นคือคำพูดของสตาร์เบอร์ 10 ทีมชาติบราซิล ที่ลั่นเอาไว้หลังจากตลาดนักเตะได้ปิดตัวลง เนย์มาร์ถือเป็นนักเตะที่มีอีโก้ส่วนตัวสูงลิบลิ่ว แต่มันก็มาพร้อมกับความสามารถในการเล่นฟุตบอลระดับพรสวรรค์ที่พระเจ้าได้ประทานมาให้ อย่างไม่อาจมีใครปฏิเสธได้ ภาพจำของเนย์มาร์ในสายตาแฟนบอลมีอยู่ 2 ด้านครับ ด้านบวกก็คือเขาเป็นนักเตะที่มีลีลาการเล่นที่สวยงาม และมีความเป็นศิลปินในตัวเอง และมีศักยภาพมากพอที่จะแบกทีมได้ ขณะที่ในด้านลบ เนย์มาร์คือตัวแทนของนักเตะเจ้าปัญหา และเป็นผู้เล่นที่พร้อมจะออก acting ดีดดิ้นทุรนทุรายเกินจริงเสมอ ยามที่โดนเบียดกระแทกจากคู่แข่ง นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เนย์มาร์มีทั้งคนเกลียดเข้าไส้ และรักแบบสุดหัวใจในเวลาเดียวกัน มันเลยทำให้คำพูดดังกล่าวของเนย์มาร์หลังจากที่รับทราบว่าตนเองจะไม่ได้ย้ายทีม มันกลายเป็นคำพูดที่ดูไม่มีน้ำหนัก และเลื่อนลอยเกินกว่าจะน่าเชื่อถือ ฤดูกาล 2019-2020 ปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดฉากฤดูกาลด้วยชัยชนะ 3 นัด แพ้ 1 นัดในลีกเอิง โดยทั้ง 4 นัดนั้นนะครับ เนย์มาร์ไม่ได้มีส่วนร่วมกับการแข่งขัน จนกระทั่งถึงเกมในบ้าน matchday ที่ 5 เนย์มาร์กลับมามีชื่อติดตัวจริงอีกครั้ง แต่เกมดังกล่าวครับ เขาก็ถูกแฟนบอลปารีสต้อนรับด้วยเสียงโห่ เสียงด่าทอ และนิ้วกลางที่แฟนบอลบรรจงได้มอบให้ มันเป็นการตอบแทนการทำร้ายจิตใจที่เนย์มาร์นั้นกระทำมาตลอดในช่วงซัมเมอร์ แต่ทว่าเกมดังกล่าวครับกลับเป็นเนย์มาร์เองที่เป็นผู้ยิงประตูชัยในช่วงนาทีที่ 90 ทำให้ทีมเก็บ 3 แต้มสำคัญไปได้ โดยที่เนย์มาร์ได้กล่าวหลังจบเกม เรื่องที่เขาโดนแฟนบอลทีมตัวเองโห่ใส่ว่า ผมก็คงต้องทำตัวให้ชิน เพราะจากนี้ไปทุกเกมสำหรับผม คงเป็นเหมือนการเล่นทีมเยือนตลอดนั่นแหละ ณ ตอนนั้นครับ มีแต่คนมั่นใจครับว่าอีกไม่ช้าไม่นาน เนย์มาร์ก็คงกลับมาแสดงด้านมืดอีกครั้งอย่างแน่นอน ยิ่งโดนโห่ใส่จากแฟนบอลฝั่งเดียวกัน มันยิ่งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้เขานั้น หมดใจกับทีมมากขึ้นไปอีก แต่ทว่าสิ่งที่หลายคนคิดล่วงหน้า สวนทางกับการกระทำของเนย์มาร์อย่างสิ้นเชิงครับ นับจากเกมนัดที่ 5 จนถึงเกมนัดที่ 9 ในลีกเอิง เนย์มาร์ลงเล่นครบ 90 นาทีทั้ง 5 นัด โดยเป็นฮีโร่ในการยิงประตูให้กับทีม 3 เกม เบ็ดเสร็จนะครับ ขอทำไป 4 ประตูจาก 5 เกมดังกล่าว จากนั้นมาครับเขาก็เปลี่ยนเสียงโห่ให้กลายมาเป็นเสียงเชียร์ได้อีกครั้งหนึ่งคำกล่าวของเขาบอกว่าเมื่อไม่ได้ย้ายทีมเขาจะกลับมาทุ่มเทกับฟุตบอลเหมือนเดิมจากตอนแรกที่ดูไม่น่าเชื่อกลับมามีน้ำหนักให้คนคล้อยตามมากขึ้นแม้จะมีสถิติเล่นในเกมลีกซีซั่นนี้ไปเพียง15เกมซึ่งเป็นผลมาจากอาการบาดเจ็บที่ตามรังควานเขามาตลอดแต่ทั้ง15เกมดังกล่าวนั้นเขามีส่วนกับการทำประตูให้ทีมมากถึง13เกมและเป็นผลงาน13ประตูกับ6แอสซิสต์ซึ่งถือว่าสำคัญอย่างมากก่อนที่สุดท้ายครับลีกเอิงจะถูกตัดจบเพราะไวรัสโควิด -19 ระบาดและส่งผลให้ปารีสแซงต์แชร์แมงกลายเป็นแชมป์ในทันทีนอกจากผลงานในเกมลีกครับเนย์มาร์ยังเป็นคนสำคัญที่ทำประตูชัยในเกมนัดชิงชนะเลิศเฟรนช์คัพให้กับทีมเอาชนะแซงเอเตียนก่อนที่ไม่กี่วันต่อมาครับเขาจะพาทีมคว้าถ้วยเฟรนช์ลีกคัพจากการมีชัยเหนือโอลิมปิกลียงในช่วงการดวลจุดโทษตัดสินและที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ก็คือผลงานในเส้นทางฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแม้เนย์มาร์จะไม่มีส่วนร่วมกับทีมในช่วง4นัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มก่อนจะกลับมาลงสนามในรายการนี้เกมแรกในนัดที่เสมอกับเรอัลมาดริด2-2 และเป็นคนยิง1ประตูแอสซิสต์2ลูกในชัยชนะที่มีเหนือกาลาตาสลาย5-0 ในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มจากนั้นครับนับตั้งแต่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นต้นมาสตาร์ชาวแซมบ้าคนนี้ทุ่มเทเต็มที่ในทุกสนามการแข่งขันและมีส่วนสำคัญในการพาทีมผ่านด่านเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาได้ในรอบ 16 ทีมโดยที่เขายิง 2 ประตูจาก 2 นัดเย่าเยือนที่ปารีสเอาชนะไปด้วยสกอร์3-2 ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเนย์มาร์ยังคงมีบทบาทสำคัญในการแอสซิสต์ให้กับมาควินยอสทำประตูตีเสมออตาลันตาในช่วงนาทีที่ 90 ได้สำเร็จซึ่งต่อมาครับปารีสก็ยิงอีก1ลูกจนพลิกกลับมาเอาชนะและเป็นการล้างอาถรรพ์ที่ทีมไม่เคยเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้สำเร็จอีกด้วยเช่นเดียวกันครับกับในเกมรอบตัดเชือกที่พบกับอัลเบไลซิกเนย์มาร์ได้ทำ1แอสซิสต์และพาทีมเอาชนะมาด้วยสกอร์3-0 จนสร้างประวัติศาสตร์ในการพาปารีสแซงต์แชร์แมงเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลรายการที่พวกเขาตั้งความหวังเอาไว้สูงสุดเป็นครั้งแรกแน่นอนว่าณเวลานั้นมีแต่คนมั่นใจว่าเนย์มาร์จะพาทุกคนก้าวไปถึงฝั่งฝันได้และหากว่าคลิปนี้นะครับจบลงด้วยภาพของเนย์มาร์ได้ชูถ้วยแชมเปี้ยนลีกในสีเสื้อของปารีสแซงต์แชร์แมงมันก็คงจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบเหมือนพล็อตหนังสักเรื่องหนึ่งที่เริ่มต้นจากปัญหายุ่งเหยิงและจบแบบ happy ending แต่ก็อย่างที่ทราบกันนั่นแหละครับโลกแห่งความเป็นจริงมักจะสวนทางกับที่เราวาดฝันไว้อยู่บ่อยๆเพราะทีมที่ขวางเนย์มาร์ไม่ให้ก้าวไปถึงตอนจบที่สมหวังแบบพระเอกนางเอกได้รักกันก็คือทีมที่มีขุมกำลังแกร่งทั่วแผ่นอย่างบาเยิร์นมิวนิกแต่ที่จริงแล้วครับปารีสแซงต์แชร์แมงก็เล่นได้อย่างสมศักดิ์ศรีและสร้างจังหวะจบได้มากมายหลายครั้งแต่ทว่าด้วยความไม่เฉียบคมกันเองสุดท้ายจึงโดนลงโทษด้วยการแพ้ไปในที่สุดเนย์มาร์เองก็ทำทุกอย่างทุ่มเทเต็มที่ตลอดทั้งเกมเพื่อหวังจะสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นให้ได้แต่ลำพังเขาคนเดียวก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนอะไรได้มากครับสุดท้ายภาพของเนย์มาร์ที่ใบหน้าอาบไปด้วยน้ำตาแห่งความเสียใจโดยมีเพื่อนๆทั้งทีมของตนเองและทีมคู่แข่งเข้ามาปลอบและปิดฉากจบของเขาในฤดูกาล 2019-2020 แม้มันอาจจะเป็นความพ่ายแพ้ที่เนย์มาร์ไม่อาจจะพาปารีสแซงต์แชร์แมงคว้าแชมป์รายการนี้ได้ เพราะเหตุผลหลักที่ปารีสทุ่มเงินระดับสถิติในการซื้อตัวเขามาร่วมทีม นั่นก็เพราะว่าทีมต้องการครองความเป็นเจ้ายุโรปครั้งแรก แต่หากลองดูเส้นทางฤดูกาล 2019-2020 ให้ดีๆ จะพบว่ามันคือซีซั่นที่ทำให้เนย์มาร์นั้นเติบโตมากขึ้น ในเรื่องของทัศนคติความคิด ความทุ่มเทต่อทีม เขาเริ่มต้นซีซั่นด้วยเสียงโห่ต้อนรับจากแฟนบอลทีมตัวเอง แต่เขาก็ไม่เคยเก็บมาเป็นปัญหาใส่ใจ แถมยังกล่าวว่าเขาพร้อมจะทุ่มเท และเปลี่ยนเสียงโห่ให้กลับมาเป็นเสียงเชียร์ให้ได้ นอกจากนั้นครับ หากคุณสังเกตให้ดีๆ จะเห็นได้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมา แทบจะไม่มีข่าวด้านลบของเนย์มาร์เกิดขึ้นและเป็นประเด็นอย่างที่เคยมีมาก่อนครับ และหากยังจำกันได้ ในเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีกที่ปารีสแซงต์แชร์แมงเอาชนะกาลาตาซารายนั้น เนย์มาร์ยังแสดงออกถึงวุฒิภาวะที่โตขึ้นมาก ด้วยการเป็นคนหยิบบอลมาให้เอดิสันคาวานี่ยิงจุดโทษ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ในปี 2017 เนย์มาร์เคยออกอาการไม่น่ารัก ในการไปแย่งคาวานี่ยิงจุดโทษ จนโดนสื่อวิจารณ์ไปทั่วโลก ทุกอย่างที่เกิดขึ้นครับ มันทำให้แฟนบอลมองเนย์มาร์เปลี่ยนไปจากเดิม เนย์มาร์เปลี่ยนภาพตัวเอง จากนักฟุตบอลอีโก้สูง และชอบสร้างปัญหา กลายมาเป็นนักฟุตบอลที่พูดน้อยลง รู้จักนิ่งเฉยมากขึ้น และใช้ผลงานในสนามเป็นตัวพูดแทนมากกว่า ฤดูกาลที่ผ่านมาครับ เนย์มาร์ลงสนามไปทั้งสิ้น 27 นัด ทำได้ 19 ประตู กับ 12 แอสซิสต์ ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่ไม่ใช่จะทำกันได้ง่ายๆ ถ้าไม่เก่งจริง และด้วยอายุเพียง 28 ปีของเขา เมื่อทัศนคติเริ่มเป็นไปในทิศทางที่เติบโตมากขึ้น เมื่อบวกกับพรสวรรค์ด้านฟุตบอลที่อัดแน่นในตัวอยู่เป็นทุนเดิม มันก็น่าคิดนะครับ ว่าเนย์มาร์จะไปได้ถึงขนาดไหน กับช่วงเวลาที่วงการฟุตบอลในภาพรวมกำลังเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านอำนาจจากเมสซี่และโรนัลโด สุดท้ายแล้วครับ แม้น้ำตาของเนย์มาร์หลังเกมนัดชิงเจ้ายุโรป จะเป็นน้ำตาแห่งความผิดหวัง แต่ขวบฤดูกาลที่จบลงไป เนย์มาร์คือผู้ชนะที่แท้จริงครับ จากการลบคำสบประมาท เปลี่ยนเสียงโห่ให้เป็นเสียงเชียร์ เปลี่ยนนิสัยที่เคยสร้างแต่ปัญหาให้โตขึ้น เปลี่ยนทัศนคติที่เคยติดลบ ให้กลายมาเป็นบวก ทั้งหมดนี้ครับ คือเนย์มาร์ที่เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่อย่างเห็นได้ชัดเจนครับ และจุดนี้เองที่เปรียบเสมือนชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเนย์มาร์ที่ได้รับจากขวบปีที่ผ่านมา และตรงจุดนี้เองครับ จะยิ่งทำให้เนย์มาร์กลายเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การที่เราไปบังคับให้คนอื่นเปลี่ยนเพื่อตัวเรา แต่ตัวเรานี่แหละครับ ที่ต้องเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองก่อน อย่างที่เนย์มาร์ได้แสดงออกให้เราได้เห็น ผ่านสิ่งที่เขาทำในฤดูกาล 2019-2020 นั่นเองครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ สวัสดีครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหน ขอบคุณที่กด Subscribe ให้กับตัวเทพฟุตบอลครับ